ครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นคลิปแรกนะครับ ในการที่ ผมนะครับ ได้เปิดช่อง YouTube นะครับน่าจะเป็นคลิปแรกที่ออกในช่อง YouTube นะครับที่ชื่อว่าช่อง ขุนทึงเดินดงนะครับซึ่งผม ได้ เอาชื่อของพ่อผมนะครับ ชื่อเล่นของพ่อผมนะมาตั้งนะครับ พ่อผมเป็นคนมักหมอลำนะครับผมก็เลย ใส่ชื่อว่าขุนทึงเดินดงนะครับ สำหรับ ช่อง YouTube ช่อง ขุนทึงเดินดงนะครับ กสินำเสนอนะครับ ในรูปแบบของ การ ใช้ชีวิตนะครับ ของคนอีสานนะครับ ที่มาอยู่ ทำมาหากินนะครับในต่างพื้นที่นะครับในภาคกลางนะครับซึ่งผม มีอาชีพ รับราชการนะครับรับราชการทหารนะครับ แล้วก็ คิดอยากจะเปิดช่อง YouTube นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าก็คือเพื่อมีรายได้นะครับเพื่อเกิดว่า คลิปวิดีโอที่ถ่ายทอดไปเนี่ยเป็น ที่ชื่นชอบนะครับ ทางสังคมออนไลน์นะครับ ถึงยุคนี้ก็ โทรศัพท์มือถือ ทั้ง YouTube Facebook นะแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยน่าจะ ได้รับ การตอบรับนะครับ ส่วนใหญ่คนก็สิเบิ่งทางสื่อ พวกนี้นะครับ ซึ่ง มันเปลี่ยนแปลงไปจากสมัยก่อนที่เบิ่งแต่โทรทัศน์นะครับ กับผมก็สิ ถ่ายทอดวิถีชีวิตนะครับ รวมถึง ความเป็นอยู่นะครับกิจกรรมต่างๆในครอบครัวนะครับ ซึ่งผมก็มีครอบครัว มีลูก2คนนะครับ มาใช้ชีวิตอยู่ ลพบุรีนะครับ รวมถึงกสิถ่ายทอดนะครับ เสียงร้องเสียงลำนะครับ ขนบธรรมเนียมประเพณีทางอีสานนะครับ ผ่านทาง กลอนลำหรือว่าเสียงเพลงนะครับ โดยที่พ่อผมเนี่ยเป็นคน ถ่ายทอดนะครับ ซึ่งพ่อผมก็ทำหน้าที่เป็นหมอสู่ขวัญนะครับอยู่บ้านนำนะครับ ก็สิเปิดช่องไว้เพื่อมื้อหนึ่งได้กลับบ้านไปนะครับกลับบ้านไปในช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ยก็สิ นำเสนอนะครับ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับ สู่ช่อง YouTube นะครับ กุดทึงเดินดงนะครับ ก็คิดว่าสิถ่ายทอดไว้นะครับ สำหรับคนที่เข้ามาชมนะครับ คันอยากให้นำเสนอในรูปแบบใดนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ก็ฝากนะครับ ช่องใหม่ๆ นะครับ ที่เพิ่งเปิดนะครับ ฝากติชมนะครับ กับผมก็ถือว่าเป็นมือใหม่นะครับ แต่ว่าก็อยากเฮ็ดนะครับ อยากเฮ็ดไว้นะครับ โดยใช้เวลาในช่วงที่ช่วงหยุดนะครับ ช่วงวันหยุดหรือว่าช่วงเลิกงานนะครับ ซึ่งกิจกรรมในช่วงทำงานนี่ก็อาจสิบ่ค่อยได้ถ่ายนะครับ อาจจะเป็นช่วงกิจกรรมหลังเลิกงานนะครับ งานอดิเรกที่ผมไปมีอาชีพค้าขายนะครับ อาจจะถ่ายทอดลงไปนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็สิเก็บไว้นะครับ เป็นความทรงจำนะครับ ส่วนหนึ่งก็อยากเผยแพร่นะครับ ความเป็นอยู่ กิจกรรมในครอบครัวนะครับ เพราะว่าการนำเสนอในรูปแบบอื่นๆ นะครับ มันก็อาจจะซ้ำกันบ้างนะครับ ซึ่งกิจกรรม คลิปวิดีโอที่นำเสนอไปของคนอีสานนี่ส่วนมากก็สิเป็นกิจกรรมการหาอยู่หากินนะครับ เป็นหลักนะครับเนาะ แต่ว่าคนที่มาใช้ชีวิตอยู่นอกพื้นที่นี่ก็ กิจกรรมพวกนั้นนี่ มันก็น้อยนะครับ สำหรับคนที่มีงานประจำนะครับ ก็สิอยากถ่ายทอดในอีกมุมหนึ่งนะครับ ของคนอีสานนะครับ ที่มีงานประจำเนี่ย เช่นผมเนี่ย ก็อยากนำเสนออีกมุมหนึ่งนะครับ เพื่อมันเป็นที่ชื่นชอบนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งนะครับ ก็อยากถ่ายทอดเกี่ยวกับเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ ของอีสานนะครับ แนวคิดของผมนะครับ แนวคิดของผมที่มองออกไปสู่สังคมอีสานเนี่ย ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มันเป็นแบบใดนะครับ ก็อยากนำเสนอแนวความคิดเจ้าของนำนะครับ ก็ยินดีรับฟังนะครับ สำหรับ คนที่เข้ามาชมนะครับ มาติชมนะครับ <coughs> อยากให้ปรับให้แก้ตรงใดนะครับ ก็รอ อยากให้ทำคลิปไปในแนวทางใดนะครับ หลักๆนี่ก็สิเฮ็ดในแนวทางที่เจ้าของถนัดนะครับ แล้วก็นำเสนอเป็นภาษาอีสานนะครับ ซึ่งผมค่อนข้างที่จะถนัดกว่านะครับ ที่สิเว้าเป็นภาคกลางนะครับ คันเว้าภาคกลางมันก็สิติดๆขัดๆแหน่นะครับ คันเว้าอีสานก็สิคล่องนะครับ ก็ฝากนะครับ ติดตามนะครับ ช่องขุนทึงเดินดงนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับ ก็ฝากให้กำลังใจนะครับ ติชมนะครับ อันใดที่มันคิดว่าอยากเบิ่ง อยากเบิ่งมุมใดนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เพื่อว่าเป็นแนวทางในการเฮ็ดคลิปนะครับ คันเฮ็ดได้บ่ได้จั่งใดเนี่ยก็ผมก็สิตอบนะครับ คลิปแรกนี่ก็สิขออนุญาตจบแค่นี้นะครับ แล้วก็ฝากนำนะครับ ฝากนำอีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับช่องขุนทึงเดินดงนะครับ เบื้องต้นนี่คลิปวิดีโอนี่บ่ทันได้ลงนะครับ น่าจะเป็นลงคลิปนี้คลิปแรกนะครับ แล้วก็จะลงใน รู้สึกว่าจะลงในช็อตนะครับ เป็นเสียงเพลง เป็นเสียงลำนะครับ ของพ่อนะครับ ที่เพิ่นแต่งแล้วก็ลำถวายอุปคุตนะครับ ซึ่งอุปคุตก็อยู่วัดในหมู่บ้านนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่สินำเสนอนะครับ หลังจากนั้นก็สิหลากหลายอยู่ครับ ก็สิมีหลากหลายในการที่สิไปนำเสนอในรูปแบบต่างๆนะครับ ทั้งอยู่ในเขตภาคกลาง ในช่วงเวลากลับบ้าน ก็การไปการมานะครับ การหาอยู่หากิน ก็สิมีแหน่นะครับ แต่ว่าก็สิบ่ได้หลายปานใดนะครับ ก็สิหลักๆก็สินำเสนอกิจกรรมภายในครอบครัวนะครับ เพื่อเป็นที่ถืกอกถืกใจนะครับ คันบ่ได้ถืก คันเบิ่งแล้วบ่ แนวทางมันเป็นอีกแบบหนึ่งก็ต้องปรับนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ ฝากติดตามเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ